สวัสดีค่ะ พบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาบางเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ วันนี้นะคะโบก็มียาริสมานำเสนอหนึ่งคันนะคะ จะเป็นในส่วนของยาริสห้าประตูค่ะ เป็นรุ่น Yaris New หนึ่งจุดสอง E ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาป้ายแดงเสนออยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่วันนี้ของเรานะคะอยู่ที่ราคาที่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เลขไมล์ใช้ไปแล้วที่ ห้าหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะคะ เอ่อยอดผ่อนนะคะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทนะคะ ระยะ เจ็ด ปีเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Yaris New นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ Multi Reflector Halogen นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัดด้วยกระจังหน้าสีดำนะคะ มีไฟตัดหมอกหนึ่งคู่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นรถสีเทาค่ะ หรือเรียกว่าสี silver นั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับยางขอบ สิบห้า นะคะ แม็กแท้จากโรงงานค่ะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับโทนรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะคะ นี่เลย รุ่นนี้นะคะเป็นรถอีโคคาร์ค่ะ ประหยัดน้ำมันขั้นสุดนะคะ รองรับน้ำมันนะคะ ในส่วนของโซฮอลเก้าหนึ่ง โซฮอลเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า ค่ะ หรือเบนซินล้วนได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีเซ็นเซอร์สองจุดด้วยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวดูช่องสัมภาระท้ายกันนะคะ ว่ากว้างแค่ไหน เชิญค่ะ นี่เลย สามารถบรรจุกระเป๋าเดินทางได้ถึงสี่ใบเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เชิญค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทแบบไขสตาร์ทค่ะ พวงมาลัยนะคะ หุ้มด้วยวัสดุยูรีเทนนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ รุ่นนี้นะคะ ระบบเบรกคู่หน้าจะเป็นดิสเบรกคู่หลังเป็นดรัมเบรกนะคะ ส่วนวิทยุนะคะจะเป็นรองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็จะมีช่องชาร์จแบตอยู่ตรงด้านกลางค่ะ ตรงช่วงเบรกมือนะคะ สิบสอง โวลต์ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีลำโพงนะคะ สี่ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ระบบเชื่อมต่อไร้สาย ยู เอส บี ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสวิตช์ควบคุมนะคะ เครื่องเสียงบนพวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบเตือนการโจรกรรม ที ดี เอส ด้วยนะคะ แคมเปญดีๆนะคะ ยาริสตัวนี้นะคะ แคมเปญดีๆเลย ตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลค่ะ แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะคะ ผ่านการตรวจสอบ สองร้อยแปดสิบ จุดด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถอีโคคาร์รถมือสองนะคะ ถ้าท่านดูรถไม่เป็นแนะนำที่นี่เลยค่ะ ที่ โตโยต้าชัวร์ซัมมิต ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ คลิปหน้านะคะจะเป็นคันไหนฝากติดตามโบด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ